โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่กับเกมเรือหรือว่า Build a Boat นั่นเอง ซึ่งก็ต้องขอพูดไว้ก่อนเลยว่ามีคนเนี่ยคอมเมนต์ถามกันมาพอสมควรเลยว่าพี่ครับลูกอมแต่ละอันมีความสามารถในการทำอะไรแล้วก็พี่ครับมีลูกอมหลายอันที่หาได้จากในอีเวนต์ฮาโลวีนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอีเวนต์ฮาโลวีนเนี่ยจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ไม่สามารถหาลูกอมเพิ่มได้แล้วซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้ไปฟาร์มเพิ่มเลยตั้งแต่อาทิตย์เสร็จเพราะว่าไม่ค่อยว่างนะก็เลยไม่ได้ไปฟาร์มเพิ่มแต่ว่าผมก็มีลูกอมสีแดงนะนี่ปะ Red Candy แต่ก่อนผมเรียกว่าสีส้มนะอ่ะเพิ่งมารู้อีกทีว่าปกติเขาเรียกว่าสีแดงผมไม่เคยเปิดอ่านชื่อมาเลยว่ามันชื่อว่า Red Candy เนาะ โอเคก่อนอื่นเลยนะต้องขอให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์ Subscribe แชร์ให้ด้วยนั่นเองนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาบอกความสามารถของลูกอมกันโอเคครับก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้เนี่ยต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าอ่ะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยในอีเวนต์ฮาโลวีนเนี่ยทุกคนหาลูกอมกันมาได้เท่าไหร่นะส่วนตัวผมเนี่ยหาสีเหลืองมาได้2นะแล้วก็หาสีม่วงมาได้ประมาณ7นะแล้วที่เหลือก็ไม่ได้หาเลยสีชมพูเหมือนจะได้ประมาณอันหนึ่งมั้งแล้วก็สีฟ้าไม่ได้สักอันนะผมหาได้ประมาณนี้แต่ถ้ารวมที่มีอยู่แล้วผมก็มีพอสมควรแล้วก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะแต่สำหรับคนไหนที่ยังไม่เคยมีเลยเนี่ยอาจจะซีเรียสนิดนึงเพราะว่าบางคนเขาก็อยากได้ลูกอมแต่อาจจะมาไม่ทันเนาะซึ่งอีเวนต์ฮาโลวีนเนี่ยก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สำหรับคนไหนที่อยากได้อีกก็อดแล้วนะ นี่ให้ดูตรงนี้พวกฟักทองอะไรที่มาขายพวกเทียนอะไรที่มาขายก็เอาออกไปเป็นที่เรียบร้อยดีแล้วที่ผมซื้อมาไว้อยู่ประมาณอย่างละ20นะก็เลยพอมีเก็บอยู่บ้างนะอ่ะซื้อมาไว้อย่างละประมาณ20ก็ยังพอมีเก็บอยู่บ้าง โอเคเราจะมาพูดถึงทางด้านของลูกอมกันเลยดีกว่าว่าทำอะไรได้แต่ก่อนอื่นเนี่ยสำหรับคนไหนที่จะสปอนเซอร์ได้แล้วก็ขออนุญาตตัดเข้าโฆษณาแป๊บ ปุ๊บโอเคมาแล้วมาเข้ามาในคลิปแล้วอ่ะก่อนอื่นเลยผมจะเริ่มจากลูกอมที่ผมมีเยอะที่สุดก่อนแล้วกันเราจะเลื่อนมาดูอันที่เรามีเยอะที่สุดก่อนยกเว้นอันสีแดงนะสีแดงไว้หลังสุดเลย ผมจะเริ่มจากอันสีชมพูก่อนนะสีชมพูทำอะไรได้เวลากดกินปุ๊บ เราจะอะไรเราจะกระโดดสูง เราจะวิ่งเร็วนะสีชมพูเนี่ยเราจะวิ่งเร็วแล้วเราก็จะกระโดดสูงนั่นเองนะสังเกตไหมปะ
Okay.
ผมวิ่งเร็วแล้วผมก็กระโดดสูงนะ เห็นปะ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะเพื่อนๆนะนี่ ก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงอยากได้สีลูกอมสีชมพูกันนะเพราะมันทั้งวิ่งเร็วแล้วมันก็ทั้งกระโดดสูงด้วยผมคิดว่ามันอาจจะเหมาะนะเวลาที่เราสร้างเวลาที่เราอะไรเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างดีเลยต่อการสร้างนะมันจะได้แบบว่ากินทีเดียวจบไปเลยไม่ต้องมานั่งกินลูกอมเม็ดอื่นอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าลูกอมตัวนี้เม็ดเดียวก็ได้ทุกอย่างแล้วอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตติดป้ายไว้ก่อนเลยแล้วกันว่าลูกอมตัวนี้ทำอะไรได้นะเดี๋ยวผมจะเอาลูกอมสีชมพูวางแปะไว้ก่อนโป๊ะเพื่อให้ทุกคนรู้นะนี่อ่ะแล้วเราก็เอาป้ายมาวางนี่อ่ะ เขียนไปเลย speed นะ นี่ speed บวก jump นะ ผมจะเขียนแบบนี้นะผมไม่ได้เขียนเต็มนะผมจะเขียนประมาณนี้นะอ้าว มันแบนคำเหรอ speed บวก jump นะถ้าเขียนแบบนี้มันแบนปะอ่ะเขียนแบบนี้ไม่แบนอ่ะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูที่ลูกอมตัวต่อไปเลยนะหรือว่าตัวสีฟ้าแล้วกันนะแต่เดี๋ยวขอดูก่อนว่าฤทธิ์ลูกอมผมหมดยังฤทธิ์ลูกอมผมยังไม่หมดนะเดี๋ยวขออนุญาต reset ตัวก่อนฤทธิ์ลูกอมมันยังไม่หมดนั่นเองนะจำเป็นที่จะต้อง reset ตัวเพื่อให้ฤทธิ์มันหมดก่อนนั่นเองนะอ่ะเราไปที่ทางด้านของอันสีฟ้ากันต่อเลยดีกว่าเดี๋ยวผมติดป้ายครบทุกอันเลยดีกว่าติดป้ายไปก่อนโบะประมาณนี้อ่ะต่อไปเป็นทางด้านของอันสีฟ้าปุ๊บกิน ตัวผมย่อนะแล้วไงต่อ อ่ะย่อแล้วก็วิ่งปกตินะย่อแล้วก็วิ่งปกติก็คือลดขนาดก็เขียนไป mini size แล้วกันนะ
Okay.
อ่ะผมจะเขียนว่า mini size แล้วกันอ่ะสำหรับทางด้านของสีฟ้านะ ประมาณนี้สำหรับสีฟ้าก็ทำให้เราเนี่ยตัวขนาดเล็กลงแค่นั้นนั่นเองนะไม่ได้ทำอะไรเราเลยนะก็แค่ตัวเล็กลงแล้วก็กระโดดเท่าเดิมวิ่งเร็วเท่าเดิมนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราไปที่ลูกอมสีม่วงกันต่อเลยดีกว่าอันนี้ผมก็ทำการ reset ตัวเนาะเพื่อให้แบบว่ารู้มากที่สุดว่าแต่ละอันทำอะไรได้นะจริงๆผมก็รู้อยู่แล้วแต่ว่าที่ผมเอามาทำคลิปนี้เพราะยังเห็นบางคนเขาไม่มีแล้วก็ถามมาเนาะต่อไปสีม่วงเลย ปุ๊บสีม่วงกินปุ๊บแล้วเป็นไง ฟึบอ่ะสีม่วงนี่คือบวกแต่ การกระโดดนะผมก็จะเขียนแต่จัมนะ อ่ะผมจะเขียนแต่จัมนี่ประมาณนี้อ่ะแล้วผมจะใส่สีม่วงลงไป สีม่วงนี่คือบวกแต่กระโดดนั่นเองประมาณนี้นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปที่อันต่อไปคืออันสีเหลืองเลยโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูอันที่สีเหลืองเลยซึ่งถ้าเกิดพูดกันแบบเนี้ยหลายๆคนก็น่าจะเริ่มรู้แล้วใช่ไหมว่าแต่ละอันเพิ่มอะไรเนี่ยอ่ะผมขอให้ทุกคนช่วยกันเดานะว่าสีเหลืองเนี่ยเพิ่มอะไรห้ามโกงนะอ่ะเดี๋ยวผมจะแบบว่าเว้นไว้ให้10วิให้ทุกคนไปพิมพ์ตอบในเม้นต์นะ ว่าทุกคนคิดว่าลูกอมสีเหลืองเนี่ยบวกอะไรนะโดยที่ถ้าคนไหนรู้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ก็ได้แต่ถ้าคนไหนที่ยังไม่รู้เนี่ยลองพิมพ์มาดูผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะว่ามันคืออะไรอย่างเช่นสีชมพูวิ่งเร็วบวกกระโดดสีม่วง บวกกระโดดสีฟ้าทำให้ตัวเล็กเพื่อนๆคิดว่าสีเหลืองคืออะไร อ่ะ ประมาณนี้อ่ะผมให้เวลาประมาณนี้หมดเวลานะเพื่อนๆอ่ะปุ๊บสีเหลืองคือวิ่งเร็วนั่นเองนี่ปะ มันจะวิ่งเร็วอย่างเดียวนะสำหรับทางด้านของสีเหลืองเนี่ยผมจะเขียนไปเลยว่า speed นะ นี่ประมาณนี้นะเห็นปะก็ เดาได้ไม่ยากเลยและผมขอถามทุกคนนะว่า แล้วทุกคนคิดว่าสีแดงบวกอะไร อ่ะผมให้เดาจากที่สีชมพูบวก speed และบวก jump สีม่วงบวก jump สีเหลืองบวก speed แล้วก็สีฟ้าเนี่ยเป็นการทำให้ตัวเราเหลือตัวเล็ก แล้วเพื่อนๆคิดว่าสีแดงจะอะไร ผมให้เดานะอ่ะเดี๋ยวผม reset ตัวก่อนแล้วเราจะมากินให้ดูนะแต่ผมให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยลองเดากันดูก่อนว่ามันคืออะไรนะอย่าโกงนะลองคอมเมนต์มาดูนะเพื่อนๆมาเดี๋ยวผมจะทำการกินลูกอมสีแดงให้ดูนะ3 2 1 ฟืบนี่ไง สีแดงก็คือการเพิ่มขนาดตัวละครเรานั่นเองนะ ผมขอเขียนว่า Big Size แล้วกันนะเพื่อนๆนะ นี่ ประมาณนี้นะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของลูกอมทั้ง 5 เม็ดที่มีอยู่ในเกม Build a Boat หรือว่าเกมเรือของเรานั่นเอง ก็สำหรับคนไหนที่ถามกันเข้ามาหลายๆคนนะว่าสำหรับลูกอมทั้ง 5 อันเนี่ยทำยังไงกันบ้างก็ สำหรับลูกอม 5 เม็ดที่มีอยู่ในเกมเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะ ก็เป็นประมาณนี้เลย สีแดงจะบวกทำให้ตัวใหญ่นะ สีฟ้าจะทำให้ตัวเล็กนะ สีชมพูจะบวกทั้ง speed และ jump นะ สีชมพูนี่ค่อนข้างดีเลยนะเพื่อนๆนะ สีม่วงจะทำให้เรา กระโดดสูงขึ้น แล้วก็สีเหลืองจะทำให้เราวิ่งเร็วอย่างเดียวนะ
Okay.
ประมาณนั้นนะ ซึ่งทุกเม็ดก็อาจจะมีข้อดีเป็นของมันเองนะ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบสีชมพูเป็นพิเศษเลย เพราะว่าเม็ดสีชมพูเนี่ยจะเป็นเม็ดที่ทำให้เราเนี่ยทั้งกระโดดสูงทั้งวิ่งเร็วนะ อาจจะทำให้เราแบบ รู้สึกดีขึ้นนะ แบบฟาร์มง่ายทำนู่นทำนี่ง่ายนะ ไม่ว่าเราจะสร้างของที่ มีขนาดชิ้นใหญ่หรืออะไรเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้ลูกอมสีชมพูได้ แล้วเพื่อนๆล่ะ ในบรรดาลูกอม 5 เม็ดเพื่อนๆชอบเม็ดไหนมากที่สุด ส่วนตัวผมชอบเม็ดสีชมพู สำหรับเพื่อนๆชอบเม็ดไหนมากที่สุดลองคอมเมนต์มาดูนะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ลองกดแชร์ไปให้เพื่อนดูด้วยสำหรับคนไหนที่ยังไม่รู้นั่นเองสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ไปละ บาย